งานเมื่อนี้ล่ะนะครับผมพี่น้องเคนสะอ่อนนะครับคือเคนสะอ่อนน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสะอ่อนวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสะอ่อนในกระแสสะอ่อนในความหักความแพงของพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ที่พี่น้องทางฝั่งซ้าย พี่น้องทางฝั่งลาวทั้ง แขวงเวียงจันทน์เนี่ย มาให้กำลังใจ เลยขามาคืออยากเบิงอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง อยากเบิงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้ขามมาตั้งแต่เช้าๆคนได้พี่น้อง คือพากันขามมาตั้งแต่แปดโมงแล้วมาปูเสื่อปูสาดนอนถ่าอยู่หน้าเวทีเดินวัดมีชัยท่า นะครับตำบลมีชัยอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งจังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดกับนครหลวงเวียงจันทน์ของสปปลาว นะครับ คือระยะทางกับแม่น้ำโขงกันนะครับ คือสาวน้อยทำการแสดงเนี่ย คือได้ยินถึงฝั่งลาว นะครับระยะทางระยะทางสิประมาณนี้นะครับพี่น้องแต่มันมีเรื่องเล่าความน่ารัก นะครับผมเล็กๆน้อยๆแต่เคนสิเอามาเว้าและแลกเปลี่ยนความประทับใจกับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ คือเคนต้องขออนุญาตบอกถึงนะครับผมช่อง YouTube น้องปอมแปม นะครับแล้วก็พอยงหยุด นะครับผมน้องปอมแปมลำเพลิน Official แล้วก็พอยงยุทธนะครับผมลำเพลิน Official ที่เพิ่นได้ถ่ายคลิปให้ให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ เคน เคนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เขาไปเบิ่ง คือ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวนี่ ต้องยอมรับว่ามีทั่วประเทศนะครับ คือน้องปอมแปมเนี่ยเพิ่นก็ถ่ายคลิปเป็นปกติอยู่แล้วนะครับคือเพิ่นก็ไปถามไทยทักทายสบายดีนะครับผมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับจนได้เหตุให้เหตุการณ์ความประทับใจนี่เกิดขึ้นเกิดขึ้นแบบใดวะที่พี่น้อง คือพี่น้องบางคนนะ มาทาตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมง คือมาปูเสื่อปูสาดนอนทาอยู่ สนามวัดอยู่เดินวัด เพื่อล่อทาน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อล่อทาเบิงคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือบนมาแค่คนสองคนเด้นะครับ บนมาแค่คนสองคนเด้นะครับคือมาหลายเป็นจำนวนหลายนะครับคือมาเป็นจำนวนหลายบางคอมเมนต์เนี่ยเพิ่นยังเข้าไปแซวเลยนะครับว่าตอนเนี่ย ถ้าพี่น้องทางฝั่งไทยเนี่ยบ่ฟ้าวมาบ่มาจับจองที่นั่งทางด้านหน้าเวที พี่น้องทางฝั่งลาวเนี่ยได้ยึด สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้ามาซ่าบ่มีหมองนั่งบ่มีหมองยืนเบิ่งหมอลำ นะครับเพิ่นเพิ่นแซวถึงขนาดนั้นเด้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องแปลกนะครับคนที่อยู่ไกลสิมาก่อนคนที่อยู่ไกลๆ เพราะว่าคลิปเพิ่นก็ถ่ายตอนที่ว่าทีมงานไปฮอดสถานที่ทำการแสดงใหม่ๆ มันก็ยังกลางเว็นอยู่ยังบ่ายโมงอยู่จังซี่นะครับพี่น้อง เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปไปทักทายพี่น้องทางหน้าเวที ส่วนหลายก็สิเป็นพี่น้องที่อยู่ทางไกล ทางต่างประเทศคือประเทศลาว หรือพี่น้อง ที่อยู่ต่างจังหวัดที่เพิ่นติดตามที่เพิ่นนำไปเบิ่ง นะครับคือคนที่มาก่อนสิเป็นคนที่อยู่ไกลคือพี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่หมู่บ้านนั่นนะ เพิ่นก็ต้องมายามแลงมาตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็สิประมาณนี้นะครับมันบ่แม่นเรื่องแปลกการไปเที่ยวงาน แต่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแขวงต่างบ้านต่างเมือง คือต่างประเทศคือสปป.ลาวสิ เพิ่นก็มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงสิบโมง มาปูเสื่อปูสาดนอนถาเบิงบางคนนี่นอนหลับอยู่ก็มีนะครับ บางคนนี่นอนหลับอยู่ก็มีคือขามมานอนเว้นอยู่ฝั่งไทย นะครับพี่น้องคือขามมานอนเว้นอยู่ฝั่งไทยเพื่อ เพื่อมาเบิงน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อมาเบิง คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง คืออย่าว่าเวอร์เถาะนะครับพี่น้องเพราะว่ากลัวสิได้เบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ยากอีดีนะครับพี่น้อง โดนโดนเทื่อนะครับผมมีโอกาสได้ไปที่จังหวัดหนองคาย แล้วพี่น้องบ้านเฮาสามารถที่จะข้ามมาเบิงได้ ถ้าทุกคนบ่มีภาระหน้าที่ที่สำคัญ เขาต้องข้ามมาอยู่แล้วนะครับโอกาสที่สาวน้อยสิไปแสดงอยู่ฝั่งลาวเนี่ย ยากนะครับยาก แทบเป็นศูนย์พุละนะครับพี่น้อง ไปนี่มันบ่สิไปคนสองคนนะครับคือไปเป็นคณะ แต่สิ่งเดียวที่พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านเฮาสิไล่รับเบิงรับชมอยู่ใกล้ๆอยู่หน้าเวทีไล่เบิงแบบสดๆบ่ได้เบิงผ่านหน้าจอโทรศัพท์ ก็คือจังหวัดที่ติดกับสปป.ลาว นะครับ จังหวัดที่ติดกับสปป.ลาวที่เพิ่นได้ไปแสดงแล้วเฮาสามารถที่จะข้ามมาได้ ก็คือมื้อนี้ล่ะที่เพิ่นได้ข้ามมา ให้กำลังแห่งเอิกแห่งใจ หมอลำได้ข้ามมารับเบิ่งรับชมมารับความสนุกสนานความสุขไปนำกันกับพี่น้องทางฝั่งไทยคือบอกเลยเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือปรากฏการณ์ เสื่อมความสัมพันธ์ไทยลาว เพราะว่าเป็นปรากฏการณ์แตกตื่นพลนะครับพี่น้องคือเป็นปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว ฮู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดหนองคาย และทางฝั่งเวียงจันทน์สามารถที่จะข้ามมาเบิงคอนเสิร์ตข้ามมาเบิงหมอลำไล่ง่ายๆ เขากับพากันข้ามมานะครับ เขากับพากันข้ามมา แต่ถ้าบ่แม่น เอฟ ซี พันธุ์แท้บ่ฮักจริงๆนะครับบ่แม่น เอฟ ซี พันธุ์แท้บ่ฮักจริงๆบ่แม่นแฟนพันธุ์แท้บ่มานะครับ เพราะว่ามาแล้วถ้าจะกลับต้องเป็นยามเช้า มาตอนเช้าของมื้อนี้ต้องเป็นตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่งถึงจะกลับได้ จะข้ามกลับไปประเทศได้ก็ต้องหลังแปดโมงนะครับพี่น้องก็ต้องหลังแปดโมงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมาแปดโมงมื้อนี้ก็ต้องเป็นแปดโมงของอีกมื้อหนึ่งถึงจะกลับบ้านได้นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมานอนอยู่นี่ล่ะ คือที่เห็นในคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามาปูสาดนอน คือขามมานอนเว้นอยู่ฝั่งนี้คือสุดยอดนะครับ คือสุดยอดและเคนนับถือน้ำใจ และชื่นใจเนาะเคนนับถือน้ำใจพี่น้อง เคนนับถือน้ำใจพี่น้องบ้านเฮาและเคนชื่นใจแทนอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ชื่นใจแทนคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่มีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางต่างประเทศ หรือทางสปปลาวเฮาไล่ให้ความฮักความแพงความเมตตา ถึงเพิ่นสิดังสำหรับในประเทศไทยนะครับถ้ามีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศ ให้การตอบรับให้การยอมรับในผลงานของเพิ่นมันก็ยิ่งเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตลอดจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับเคนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีพี่น้องนะครับ ผมอยู่ดีมีแฮงนะครับ สู่คู่สู่คน